กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูการในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ อาณาจักรอยุธยานะคะอาณาจักรอยุธยามีความเป็นมายังไง ใครปกครอง สภาพเศรษฐกิจ สภาพสังคมเป็นยังไงบ้าง เราไปดูสไลด์กันต่อไปเลยนะคะ หนึ่ง การพัฒนาของอาณาจักรอยุธยานะคะ อาณาจักรอยุธยาเป็นเมืองหลวงคือกรุงศรีอยุธยานะคะ ซึ่งได้สถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะคะ แล้วสิ้นสุดลงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะคะ ในในช่วงเวลานี้อาณาจักรอยุธยาได้พัฒนาทางด้านการเมืองการปกครอง ระบบเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็สังคมและวัฒนธรรมยังไงบ้างวันนี้คุณครูมีวิดีโอมาให้ลูกๆได้รับชมกันนะคะ ไปรับชม การพัฒนาด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจและก็สังคม ในวิดีโอที่คุณครูนำมาให้ลูกๆได้ชมกันเลยนะคะไปชมกันเลยนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยากันแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราเดินชมไปรอบๆกันนะคะ ก่อนที่จะเดินชมรอบๆอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา เรามารู้จักอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยากันก่อน ในช่วงนี้ชี้แนะค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา มีเนื้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ไร่ และเป็นที่ตั้งของโบราณสถานต่างๆมากมาย เช่น วัดมงคลบพิตร พระราชวังโบราณ วัดพระศรีสรรเพชญ วัดพระราม วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และพเนียดคลองช้าง คุณครูคะ ที่นี่วัดอะไรล่ะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่นี่คือวัดพระศรีสรรเพชญค่ะ
วัดสวยจังเลยครับครู แสดงว่าสมัยอยุธยานี่ต้องเป็นสมัยที่มีความรุ่งเรืองมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะไม่เช่นนั้นคงไม่มีความสามารถพอที่จะสร้างวัดสวยๆแบบนี้ได้
ใช่แล้วค่ะ อยุธยามีความเจริญและเป็นราชธานีของไทยมานานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว โอ้โห ถ้าอย่างนั้นคุณครูช่วยเล่าการก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ พิมพ์อยากรู้จังว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และยาวนานถึงขนาดนี้มีความเป็นมาอย่างไร กรุงศรีอยุธยาสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ณ บริเวณหนองสโหนหรือบึงพระรามที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม หลังจากที่พระองค์รวมแคว้นสุพรรณบุรีซึ่งเป็นแคว้นสำคัญของคนไทยในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างด้านทิศตะวันตกกับแคว้นละโวหรือลพบุรีทางด้านทิศตะวันออกเข้าด้วยกัน หลังจากสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองได้ทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยาแล้วในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพ่องั่ว พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปทำสงครามกับเมืองฝ่ายเหนือหลายเมืองเช่นเมืองชากังราวเมืองพิษณุโลกเมืองเชียงใหม่เมืองนครลำปาง จนกระทั่งรัชกาลของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงผนวกอาณาจักรสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาสุโขทัยจึงกลายเป็นหัวเมืองเหนือที่อยุธยาใช้เป็นฐานในการขยายอำนาจขึ้นไปยังหัวเมืองล้านนาต่อไป และในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนับได้ว่าอยุธยามีอาณาเขตกว้างขวางโดยทิศเหนือขยายอาณาเขตไปถึงอาณาจักรล้านนาทิศตะวันออกขยายอาณาเขตไปถึงดินแดนลาวและกัมพูชา ทิศตะวันตกขยายอาณาเขตไปถึงดินแดนมอญ ทิศใต้ขยายอำนาจไปถึงดินแดนชายฝั่งทะเลจนถึงเมืองปัตตานี เนื่องจากกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างมีแม่น้ำสามสายล้อมรอบคือแม่น้ำป่าสักทางทิศเหนือแม่น้ำลพบุรีทางทิศตะวันออกและแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกและทิศใต้จึงเหมาะแก่การทำการเกษตรและค้าขายทั้งในประเทศและต่างประเทศเนื่องจากสามารถเดินเรือออกสู่ทะเลทางอ่าวไทยได้ง่ายค่ะ
แล้วชาติที่เขามาค้าขายกับเราในสมัยอยุธยามีชาติใดบ้างครับ
ชาติที่เข้ามาค้าขายกับกรุงศรีอยุธยามีทั้งประเทศเพื่อนบ้านคือมาลายู เขมร มอญ ชาติเอเชียคืออินเดีย จีน ญี่ปุ่น อาหรับ และชาติตะวันตกได้แก่โปรตุเกส สเปน อังกฤษ ฝรั่งเศส ฮอลันดาค่ะ โอ้โห มีหลายชาติหลายภาษามากเลยนะคะ ด้วยเหตุนี้ทำให้อยุธยากลายเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รู้ถึงการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อเป็นการทบทวนกันนะคะ
แล้วชาติที่เขามาค้า
ให้น้องๆเติมอาณาเขตของอาณาจักรอยุธยาลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ
เก่งมากครับ
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ
เก่งมากค่ะ
เก่งมากครับ
หลังจากที่ครูเล่าถึงการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาให้ฟังแล้ว นักเรียนรู้ไหมคะว่ามีปัจจัยใดบ้างที่ส่งเสริมให้อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรือง ผู้นำมีความสามารถค่ะ เพราะจากที่คุณครูเล่าให้ฟัง จะเห็นว่ากษัตริย์ทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการเมือง การปกครอง และการค้า ซึ่งแต่ละพระองค์พยายามที่จะขยายอาณาเขตให้มากขึ้น ถูกต้องค่ะพิมพ์ แต่นอกจากเราจะมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงปรีชาสามารถแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ ที่ส่งเสริมให้อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรือง นั่นก็คือทำเลที่ตั้งเหมาะสม มีการจัดระเบียบการปกครองที่ชัดเจน และมีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมค่ะ ครูจะอธิบายแต่ละปัจจัยให้ฟังนะคะ ปัจจัยแรกคือการมีผู้นำที่มีความสามารถ อยุธยามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถอยู่หลายพระองค์ เช่น สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สร้างพื้นฐานการปกครองให้เป็นปึกแผ่น สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ทรงขยายอาณาเขตไปเหนือดินแดนเขมร ทำให้ต่างชาติเกรงกลัว สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงปฏิรูปการปกครองให้มีระบบแบบแผนมากขึ้น จนเป็นพื้นฐานการปกครองที่ใช้มาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ รวมถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงพระปรีชาสามารถทางการรบ สามารถกู้เอกราชคืนจากพม่าได้ และหลังได้รับชัยชนะในสงครามยุทธหัตถีแล้ว เมืองต่างๆไม่กล้ามารุกรานอยุธยานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และสมเด็จและสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับฝรั่งเศสและชาติยุโรป ทรงส่งเสริมด้านวรรณกรรมจนเป็นยุคทองแห่งวรรณคดี ปัจจัยต่อมาปัจจัยต่อมาที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรือง คือที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม เนื่องจากกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ที่ราบภาคกลาง มีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย เช่น แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี พื้นที่จึงเป็นที่ราบอุดมสมบูรณ์ ทำการเพาะปลูกได้ผล เหมาะแก่การทำเกษตรกรรมและค้าขาย เพราะมีเส้นทางเดินเรือถึงอ่าวไทย ทำให้พ่อค้าต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขายได้สะดวก นอก นอกจากนี้การจัดระเบียบการปกครองที่ชัดเจนก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่นำความเจริญมาสู่อยุธยาเช่นกันค่ะเห็นได้จากการปกครองส่วนกลางที่ยึดรูปแบบของจตุสดมซึ่งแบ่งออกเป็นกรมเวียงทำหน้าที่ดูแลกิจการต่างๆในพระนครกรมวังทำหน้าที่ดูแลราชสำนักและพิพากษาคดีความ กรมคลังทำหน้าที่ดูแลรายจ่ายจัดเก็บภาษีอากรและกรมนาทำหน้าที่ดูแลส่งเสริมให้ราษฎรทำไร่ทำนาเพื่อเป็นเสบียงยามศึกสงครามค่ะ การมีพื้นฐานทางด้านวัฒนธรรมที่ดีอาณาจักรอยุธยาเกิดจากการรวมแคว้นสุพรรณบุรีกับแคว้นละโวหรือลพบุรีซึ่งมีความเจริญมาก่อนทำให้มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อความมั่นคงอย่างยิ่ง นอกจากนี้การที่อยุธยาเป็นศูนย์กลางการเดินเรือและการค้าขายทำให้มีการเปิดรับวัฒนธรรมจากต่างชาติเข้ามาช่วยสร้างสรรค์ความเจริญด้านต่างๆให้แก่อาณาจักรอยุธยา
เป็นยังไงกันบ้างคะในวิดีโอที่คุณครูนำมาให้ลูกๆนักเรียนได้รับชมที่อ่าที่ผ่านมานะคะ จะเป็นการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะคะ ใน กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นระยะเวลายาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะคะตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และสิ้นสุดลงในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะคะศูนย์กลางของอาณาจักรคือกรุงศรีอยุธยานะคะจะตั้งอยู่ในอะไรคะบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะคะหรือว่าบริเวณภาคกลางของประเทศไทยนะคะ ผู้ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาและเป็น กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาคือใครคะ คือใครนั่นก็คือสมเด็จรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะหรือว่าพระเจ้าอู่ทองนะคะ เราไปดูภาพแรกภาพนี้ก็คือ ภาพวาดจำลองกรุงศรีอยุธยานะคะเป็นฝีมือของชาวฮอลันดานะคะในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม นะคะ จากศูนย์การศึกษาประวัติศาสตร์นะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอันนี้จะเป็นภาพจำลองของ ของชาวต่างชาตินะคะที่ได้วาดรูปกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาโดยจะเห็นได้ว่าแม่น้ำที่ล้อมรอบกรุงศรีอยุธยาคือแม่น้ำอะไรคะจะมีแม่น้ำอะไรบ้างเอ่ยที่ อยู่ ล้อมรอบกรุงศรีอยุธยาก็จะมีหนึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาสองแม่น้ำลพบุรีสามแม่น้ำป่าสักนะคะจึงทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองหรือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ เรียกได้ว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเลยนะคะเพราะว่า ความอุดมสมบูรณ์ในน้ำก็จะมีปลามากมาย เป็นแหล่งอาหารให้กับชาวกรุงศรีอยุธยานะคะ ในดินก็จะมีมีความอุดมสมบูรณ์ปลูกข้าวข้าวเนี่ยก็จะมีแบบ สามารถแบบหล่อเลี้ยงชีวิตชาวอยุธยาได้นะคะอ่ะต่อไป ภูมิประเทศของอยุธยานะคะ ประกอบด้วยแม่น้ำลำคลองมากมายนะคะ ในพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนที่คุณครูได้กล่าวมา เหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะและค้าขายโดยใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางคมนาคมติดต่อค้าขายกับชาวชุมชนและชาวเมืองต่างๆนะคะ ได้โดยสะดวกอีกทั้งอยู่ไม่ไกลจากทะเลนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆปากอ่าว อ่าวไทยนะคะทำให้มีการติดต่อเส้นทางคมนาคมกับชาวต่างชาติได้ง่ายขึ้นนะคะ ประกอบกับบริเวณนี้เป็นชุมชนที่คน คนมีความเจริญมาก่อนค่ะทำให้อยุธยานี่มีความพัฒนามีการ พัฒนาเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองนะคะได้นาน เวลาต่อมา อยุธยาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองสืบมา สืบเนื่องเป็นเวลายาวนานนะคะ เหมือนที่คุณครูพูด มีอายุเท่าไหร่ลูก สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะคะ โดยมีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งสิ้นกี่คนคะ สามสิบสาม พระองค์ ห้า ราชวงศ์เลยนะคะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้ที่คุณครูพาลูกๆรับชมวิดีโอแล้วก็ให้ความรู้ลูกๆสักเล็กน้อยนะคะ คุณครูก็มีงานมามอบหมายให้ลูกๆนักเรียนได้ทำอีกเช่นเดิมนะคะ ลูกๆอย่าลืมทำงานที่คุณครูมอบหมายให้แล้วส่งกลับมาให้คุณครูการตรวจเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูการก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ